สายวิดีโอถ่ายคอนเทนต์ ขึ้น gimbal ห้ามพลาด นี่คือเลนส์วายที่ซูมแล้วปลอกไม่ยื่น เลนส์ Tamron สิบหก สามสิบ เอฟ สองจุดแปด จี ทู ครับ จุดเด่นหลักๆของเลนส์นี้เลยนะครับ ก็คือมีน้ำหนักที่เบาเพียง สี่ร้อยสี่สิบ กรัมครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเป็นเลนส์ที่ซูมแบบ internal นั่นก็คือปลอกซูมจะอยู่ด้านในครับ เวลาเราซูมแล้วน้ำหนักจะไม่ถ่ายเทมาด้านหน้าทำให้เวลาเราขึ้น gimbal แล้วซูมเปลี่ยนระยะเลนส์เราไม่ต้องทำการ balance gimbal ใหม่ครับ ฟิลเตอร์หน้าเลนส์ขนาดอยู่ที่ หกสิบเจ็ด มิลลิเมตรซึ่งเป็นขนาดไซส์เดียวกับ Tamron รุ่นอื่นๆด้วยครับ ข้อดีของมันเลยก็คือเราไม่ต้องซื้อ gadget เพิ่ม สามารถใช้ gadget เดิมที่มีอยู่แล้วได้ครับ ยกตัวอย่างเช่นใส่ วี เอ็น ดี Filter นะครับ ซึ่งเราไม่ต้องใช้อะแดปเตอร์เปลี่ยนขนาดหน้าเลนส์นะครับ มันใช้ขนาด หกสิบเจ็ด มิลเท่ากันครับ อีกหนึ่งจุดเด่นเลยก็คือสามารถเข้าใกล้วัตถุได้ใกล้ถึง สิบเก้า เซนติเมตรเท่านั้นครับ ที่ระยะ สิบหก มิลนะครับ ถ้านึกภาพไม่ออกระยะเพียง หนึ่ง คืบเท่านั้นครับ สรุปจุดเด่นของเลนส์ตัวนี้นะครับ หนึ่ง มีน้ำหนักที่เบาเพียง สี่ร้อยสี่สิบ กรัม จุดเด่นที่สองครับ หน้าเลนส์มีขนาดที่ หกสิบเจ็ด มิลลิเมตร สามารถใช้ฟิลเตอร์ร่วมกับเลนส์ระยะอื่นๆของค่าย Tamron ได้ จุดเด่นที่สาม สามารถเข้าใกล้วัตถุได้ใกล้ถึง สิบเก้า เซนติเมตร เพียงคืบเดียวเท่านั้นครับจุดเด่นที่สี่ ที่ผมชอบมากๆเลยก็คือซูมแล้วปลอกไม่ยื่น ผมคิดว่านี่เป็นจุดเด่นที่สามารถชนะค่ายอื่นๆได้เลยครับ และจุดเด่นสุดท้ายที่ผมไม่พูดไม่ได้เลยก็คือ ราคาครับ เลนส์ตัวนี้มีราคาเพียง สามหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งถูกกว่าเลนส์ค่ายถึงครึ่งหนึ่งครับ เลนส์ค่ายจะมีราคาอยู่ที่ เจ็ดถึงแปดหมื่น บาทครับ แล้วแต่ช่วงโปรโมชั่นนะครับซึ่งถ้าใครต้องการเลนส์ที่คุ้มค่าราคาประหยัดแล้วมีฟังก์ชันที่คุ้มๆแบบนี้ ผมว่าเลนส์ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆครับและที่สำคัญครับ เลนส์ตัวนี้เพิ่งเปิดตัวเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองห้าหกแปด ที่ผ่านมานี่เองครับ ซึ่งบ่งบอกได้ว่าเลนส์ตัวนี้ใช้เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดครับ ต้องบอกก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะซื้อเลนส์ตัวนี้มา เราลังเลอยู่ สอง เลนส์ด้วยกันครับ ระหว่าง Tamron สิบหก สามสิบ กับเลนส์ค่ายที่เป็นเลนส์ จี เอ็ม สิบหก สามสิบห้า มือสองที่เป็น Gen หนึ่งครับ ซึ่งจะมีราคาที่ใกล้เคียงกันมากๆครับ ซึ่งเลนส์ สิบหก สามสิบห้า จี เอ็ม มือสองนะครับจะมีราคาอยู่ที่ที่ผมเห็นถูกที่สุดเลยนะครับ จะอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพัน สามหมื่นสองพัน ราวๆนี้ครับ ซึ่งจะถูกกว่าเลนส์ตัวนี้ด้วยซ้ำ เหตุผลที่ผมเลือกเลนส์ตัวนี้นะครับ หนึ่งเลยครับ น้ำหนักเบา สองครับ ผมใช้เลนส์ Tamron อยู่แล้ว ซึ่งทำให้ character ของสีภาพมีความใกล้เคียงกัน แล้วก็อีกหนึ่งอย่างครับ ฟิลเตอร์สามารถใช้รวมกันได้ แล้วอีกหนึ่งจุดเด่นครับ ซูมแล้วปลอกไม่ยื่นครับ ซึ่งรูปแบบการทำงานหลักๆของเรานะครับ จะเป็นการเอากล้องขึ้น gimbal ทั้งหมด ทำให้เวลาเราซูมนะครับ เราไม่ต้อง balance gimbal ใหม่ แล้วก็มอเตอร์ไม่ทำงานหนักด้วยครับ ใครที่กำลังมองหาเลนส์วายที่มีฟังก์ชันดีและราคาคุ้มค่าแบบนี้นะครับ เก็บตัวนี้ไว้เป็นตัวเลือกได้ครับ